สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีในวันวันนี้นะครับ น้องมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลามาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ วันนี้ครับนะใครสายสมเด็จนะครับ วันนี้ผมมีสมเด็จนะฮะสมเด็จเป็นโลหะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เป็นสมเด็จอ่าพิมพ์แหวกม่านนะครับ พิมพ์แหวกม่านนะครับนะจากพี่ๆนะครับท่านท่านใดนะครับ นะตอนนี้นะครับชีวิตไม่ราบรื่นนะครับน้ำมืดหมดนะครับ ต้องอ่ามาบูชารุ่นนี้พี่นะครับนะสมเด็จแหวกม่านนะครับนะแหวกม่านออกมาเจอแต่สิ่งดีๆนะครับนะพบแต่สิ่งดีๆนะครับ นะต้องบูชารุ่นนี้เลยพี่นะตามคำอ่าบอกกล่าวนะครับ จากพระสมเด็จแหวกม่านนี่ครับพิมพ์นี้นะฮะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งนะครับนะพร้อมๆมาเลยพี่ชายนะครับ รายการที่หนึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ องค์แรกเลยแล้วกันนะครับนะเป็นอ่าเนื้อสองกษัตริย์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดซีนแป๊บนะครับพี่นะ เป็นพิมพ์ของปู่มหาศิลานะครับ ออกในวาระกฐินนะครับที่ผ่านมานะพี่นะ เมื่อปีที่แล้วนะครับนี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับพี่นี่ฮะเลขคนเบอร์เก้าหนึ่งสองนะครับ รายการนี้แบ่งปันอยู่พี่ๆอยู่ที่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็นเนื้อสองกษัตริย์เหมือนกันครับพี่นะครับ เงินทองนะ เลขค้นเบอร์องค์นี้ครับหมายเลขแปดห้าหกครับแปดห้าหกนะพี่นะองค์นี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ สองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะ รายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สาม เนี่ย รายการที่สามนะครับนี่ รายการนี้นะครับ เหมือนเนื้อทองทิพย์นะพี่นะเลขคนเบอร์สองศูนย์เก้าเนี่ยลงยาชมพูฮะ เนี่ยลงยาชมพูนะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ รายการที่สามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับสักครู่นะพี่นะ รายการที่สี่เปิดออกมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับพี่เงินทองนาคนะเลขคนเบอร์เจ็ดห้าสี่ครับนะเลขคนเบอร์เจ็ดห้าสี่นะครับ เนี่ยฮะ รายการนี้รายการที่สี่นะครับนะขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สามร้อยบาทนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับขอที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้า นี่ฮะรายการที่ห้าก็เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะพี่เลขคนเบอร์สามเจ็ดสองนะครับเลขคนเบอร์เลขสามเจ็ดสองครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะรายการที่ห้านะครับ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับรายการที่หกนะครับเป็นเนื้อลมดำนะพี่นะเลขคนเบอร์เลขสี่สิบเจ็ดครับรายการนี้ลงยางม่วงทึบนะครับลงยางม่วงทุบนะฮะนี่ฮะสีสวยๆนะ ม่วงทุบเนี่ยเอ้ยเมื่อม่วงม่วงทึบนะครับเนี่ย นี่ฮะเหมือนมีกากเพชรด้วยนะพี่นะมุกมุกนะฮะ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ ม่วงทึบนะครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับ นี่ฮะ รายการต่อไปเนื้อสตะนะครับลงยาชมพูนะฮะ ลงยาหลังด้วยเอ้เนื้อเนื้อทองทิพย์นะเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับรายการนี้ลงยาหน้าหลังนะเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเอางี้พี่เลือกได้เลยนะสองยี่หรือสองห้าเนี่ยนะพี่สามารถจับคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับนะเลือกได้เลยยกเว้นสองกษัตริย์กับสามกษัตริย์นะครับนี่ฮะ ถ้าสองกษัตริย์สามกษัตริย์พี่สามารถคู่ได้แต่ขอห้าร้อยนะครับพิเศษให้นะครับนะนี่รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ แปดนะฮะ สักครู่นะครับ รายการที่แปดนะครับ นี่ฮะ รายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับเลขคนเบอร์สองห้าเก้านะครับเป็นสองกษัตริย์เป็นแบ็คแบ็คโรเดียมลายนาคนะฮะ รายการนี้ออกออกเอ่อถลอกเหมือนไม่ได้ถลอกนะพี่เหมือนสี ซ้ำนิดนึงนะครับเหมือนสีทับนิดนึงนะฮะ รายการนี้พิเศษให้นะครับผมขอที่ร้อยร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนะสีสีมันเปื้อนนิดนึงนะครับนะ สีชุบตอนชุบนะพี่ขอร้อยห้าสิบบาทพอไม่เห็นนะเพิ่งเห็น นะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้านี่ฮะรายการเก้าก็แบ็คโรเดียมลายลายเงินนะครับองค์นี้ลายเงินเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดเก้านะครับองค์นี้น้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับน้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะพี่แบ็คโรเดียมลายเงินนะครับนะ นี่ฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะลงยาฟ้าเลขคนเบอร์สองสามสามครับรายการนี้นะครับสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่นะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่ นี่นะ สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเลขคนเบอร์สามสองสองนะครับเนื้ออัลปาก้านะเนื้ออัลปาก้าขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการนี้ก็เนื้ออัลปาก้าลงยาแดงพี่นะครับเลขคนเบอร์สี่ห้าสามนะครับสี่ห้าสามอัลปาก้ายาแดงพี่สวยๆเลยนะครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นสองกษัตริย์นะครับนะรายการนี้เลขคนเบอร์หกเจ็ดสองครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับสิบสี่เป็นสามกษัตริย์นะพี่นะเลขคนเบอร์หนึ่งห้าแปดนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งห้าแปดนะครับรายการที่สามร้อยนะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับสิบห้าเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาชมพูหรือเปล่าพี่นะครับหรือยาแดงนะเลขคนเบอร์สามหนึ่งเจ็ดนะครับรายการที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ คู่ละสี่ร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบก็คู่ละสี่ร้อยครับเลือกได้เลยคะได้เลยนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับสิบหกรายการที่เป็นเนื้อทองแดงอ่ามันปูนะเลขค้นเบอร์สองสามเจ็ดนะครับรายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่เนื้อทองแดงผิวลุ้งๆนะมันปูเลขค้นเบอร์เก้าแปดรายการนี้ลงยาชมพูขอบชมพูนะฮะออกมุกๆนะพี่นะรายการนี้ดูผิว ผิวสวยๆพี่รายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทเท่ากันพี่นะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทเท่ากันครับนะ ต่อมารายการถัดไปครับ รายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดรายการนี้เนื้ออัลปาก้าขัดเงาเลขค้นเบอร์หกแปดสองนะครับเลขค้นเบอร์หกแปดสองพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรีบเก้าเป็นแบ็คโรเดียมลายเงินนะครับเลขค้นเบอร์สองสี่ห้านะครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบนะครับนี่ แบ็คโรเดียมลายนาคนะครับเลขค้นเบอร์สองหนึ่งแปดนะครับลงยาขอบลงยา อ่ากระหนกนะครับเนี่ยรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับลงยาแดงพี่เลขคนเบอร์สี่แปดหนึ่งนะครับลงยาแดงนะพี่องค์นี้นะรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการยี่สิบสองครับเนื้ออัลปาก้าขัดเงานะครับเลขคนเบอร์สองหนึ่งสามครับรายการนี้ลงยาหลังแดงด้วยนะครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเนื้อสามกษัตริย์นะครับองค์นี้เลขคนเบอร์เจ็ดห้าสามนะครับเจ็ดห้าสามรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทในพี่เนื้อสามกษัตริย์นะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่พี่รายการนี้เนื้ออัลปาก้าขัดเงาลงยาแดงหน้าหลังเลขคนเบอร์สองเจ็ดหนึ่งนะครับ ไอ้สองเจ็ดสามนะพี่นะนี่ตามนี้เลยนี่ฮะ ให้ลูกน้องดูเลขโค้ดไปให้พี่นะครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับเนื้อทองเหลืองลงยาส้มนะครับเลขคนเบอร์สองสามเจ็ดนะครับสองสามเจ็ดนะพี่รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการยี่สิบห้านะครับ ต่อมารายการยี่สิบหกครับอุ้ยองค์นี้สวยนะครับเนื้ออัลปาก้าขัดเงานะครับเลขคนเบอร์ห้าสองสามนะครับรายการนี้ลงยาฟ้ารายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับเนื้ออัลปาก้าขัดเงาลงยาแดงพี่เลขคนเบอร์หมายเลขสี่ศูนย์นะครับนะลงยาแดงหน้าหลังรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยยี่สิบบาทคู่ละสี่ร้อยหมดเลยนะพี่นะส่วนสองแปด สามร้อยคู่ละห้าร้อยพอนะครับนะจัดให้นะครับ ต่อมารายการยี่สิบแปดครับแบ็คโรเดียมลายนาคนะครับเลขคนเบอร์สองศูนย์เจ็ดนะครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับเนื้อลมดำลงยาขาวสวยๆพี่เลขคนเบอร์สองศูนย์หกนะครับนี่ลงยาขาวสวยๆเลยพี่รายการยี่สิบเก้านะครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงมหาอำนาจครับเลขคนเบอร์สองสองสี่นะองค์นี้สวยจังเลยนะองค์องค์องค์นี้สวยๆเลยนะครับนี่ นี่ฮะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับนะรายการที่สามสิบเอ็ดกับรายการที่สามสิบสองนี่ฮะ นี่ฮะแบ็คโรเดียมนะครับหน้ากากนะเงินสตินหรือเปล่าพี่นะรายการนี้ส่วนฝั่งสายที่สองครับแบ็คอาชุบไทเทเนียมนะครับชุบไทเทเนียมหมดเลยพี่นะหน้ากากเงินสตินกับหน้ากากชุบทองพี่นี่ฮะ นี่ครับรายการสายเอ็ดเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเจ็ดรายการที่สาม สามสิบสองเลขโค้ดเบอร์หกสิบแปดโอ้ยหกเจ็ดหกแปดเรียงกันเลยพี่นะนี่ฮะ องค์ละสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับองค์ละสองร้อยสิบบาทนะครับนี่ นะครับรายการสามเอ็ดกับสามสองนะครับนะวันนี้ก็แบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจกันไหนก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ